อีสานยูทูป พี่น้องเอ้ยตกแล้ง ดินกะแห้ง หญ้าให้งัวให้ควายกินกะบ่มีพี่น้อง ธรรมศาสตร์ ถึงฤดูแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ เป็น วันที่11เดือนมีนาคมพ.ศ. 2567พี่น้อง มันก็อยู่ในช่วงหน้าแล้งพี่น้องเอ้ยเอางัวเอาควาย ผมก็ได้ งัวนะพี่น้อง อันเลี้ยงงัวก็เลี้ยง ไปแหละพี่น้องเพราะว่าเคยเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงนะครับพี่น้องราคางัวก็ถูก พี่น้องเอ้ยบ่จักเว้าบ่คือสมัย 3-4 ปีที่ผ่านมาคุมื้อนี้ถูกพี่น้องงัวนี่แม่นี่เขาก็ให้แค่13,000 14,000เท่านั้นพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าหลายพูดแม่นั่นก็ได้13,000 14,000คือกันสองโตนี่เพิ่นให้แค่28,000เท่านั้นบ่ถึงกับ30,000พี่น้อง หน้านายหลายเนาะพี่น้องเนาะ ราคางัวคุมื้อนี่ก็ได้เอ้าเลี้ยงไปซั่นละจังได๋ก็เคยเลี้ยงพี่น้องอดทนสู้ไปแหละซ่ามันมีราคา ปัจช่วงเฮามีราคาเฮาก็เคยขายอยู่พี่น้องเนาะ 4-5 ปีที่ผ่านมาราคาดีดีพี่น้องโตซ้ำบางหันนี่นะ 20,000 กว่าไปได้พี่น้อง เอ้าก็สร้างมันเฮาก็สู้ไปอดทนไปพี่น้องบ่ต้องไปคิดหยังหลาย เฮาเคยเลี้ยงเฮาก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปให้มันมีซั่นล่ะเนาะ เฮาเคยเลี้ยงก็เลี้ยงไว้พ่อแม่เฮาเคยพาเลี้ยงพา มีเฮาก็มีไว้คือพ่อคือแม่เฮาเคย เลี้ยงไว้นะพี่น้องเอาสู้ไปบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายหลายอย่าง ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าแล้งพี่น้อง หญ้าก็อืดอืดก็ลงนี่ละเอาลงมาในสระนี่ละพี่น้องพอให้กินบุงกิน หญ้าโค้งหญ้าเครือนี่ละหลายอย่างในหนองนี่ก็มีหม่องเดียวเลยพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่นรอบๆข้างไร่นาตากาคุมื้อนี่ก็บ่มีหม่องสิว่างแล้วพี่น้อง ไถปลูกมันเบิด บ่มีหอนหม่องสิล่ามงัวพี่น้องบ่มีหม่องล่ามงัวล่ามควายเลย คุมื้อนี้คนเฮ็ดคนสร้าง ในไร่งานไร่งานนาก็บ่ว่าง ปลูกมัน ไถกบต่อเฟืองต่อฟางไป ตามยุคตามสมัยมันบ่คือแต่พ่อแต่แม่แต่กี้แต่ก่อนน่ะพ่อแม่ ตกแล้งมาแล้วไล่งัวไล่ควายไปเลี้ยงข้ามทงข้ามดงพูนเลยพี่น้องมึงติพุ่น แนมไปสุดแสงหูแสงตาก็มีแต่ทงไร่ทงนา ไถกบต่อเฟืองเบิดพี่น้องไถกบต่อเฟืองต่อฟางเบิดเลยล่ะ นี่ล่ะหม่องเลี้ยงงัว ก็มีหม่องเดียวเด้พี่น้อง บ่ายๆ ค่อยๆ บ่าย 3 บ่าย 4 ก็แก้มัดออกมาปล่อยลงหนองนี่ละ ลงสระนี่ละ สระเก่า บ่มีปูมีปลาดอกพี่น้อง ก็ปล่อยลงสระนี่ละ พอได้มีน้ำกินแหน่ หญ้าก็พอได้เล็มอยู่ดอกนี่ เอ้า ทางบ้านพี่น้องก็คือสิคือบ้านผมอยู่ดอก เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าก็จั่งพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ